ขณะนี้แวะกินข้าวมันไก่ที่ตลาดทับปุด
เอาเร็วจังแต่ทำวิดีโอแต่ทำแล้ว
อีก 1 กิโลเมตร ให้อยู่ในเลนขวา
รอเป็นไงครับ เป็นไงครับผู้ชีพ อ้าวทางนู้นยังไม่โผล่ขึ้นมาอีกหลายคัน ยังไม่โผล่ขึ้นมาทีดู มาเลย ครับยังเหลืออีกหลายคันครับตอนนี้ให้โผล่ขึ้นมา เอากลับหัวเลยครับ ถ่ายตอนนี้กันเลยนี่เอาหน้ามานี่ถ่ายถอย
มายังนี่
กินแล้วครับ
วันที่กินข้าวก่อนเรื่องกันเพื่อ
คือกินข้าวกันเข้ามาในป่าทาง
ครับ
เดี๋ยวคอย กินแล้ว
ใช้ลวดมามันแข่งคอสเลยอ่ะ
ฮะ มาช้านะ คือเดินไปนั่น ขึ้นไปนั่งข้างบนเลยตะเกียงเลย เออ
ฮะ ก็ลงไปรับมาไหมเลย
คนที่ลงไปรับมาทักเสียมาแล้วเลย
คนนั่งผู้โดยสารนั่งเครียด
เกรงแล้วผู้โดยสารเกรงหมดแล้วนั่น
เกรงหมดแล้ว
กันจนแกล้งไม่เปลือกันจนแกล้งเอาลิ้นไปเลย
ลื่นเอาไว้
เฮ้ยลอยลังลอยลังเยอะๆลังสายเยอะ เสี่ยวเสี่ยว
มากไปไม่วัน
ได้แล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวังอย่าหักมากแรงหักมากแรงมันรถเป็นเอียง
เดี๋ยวลงวันนั้นฟรีเลย
หักมากเกิน
ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยดับเครื่องได้เลย ลงไม่ได้เดี๋ยว
ผู้โดยสารนั่งเครียด
เจ้ามายืดทีเดียวเจ้า
ผู้โดยสารนั่งเครียดมาแล้ว
หน้าสีมาแล้วดู
ผู้โดยสารเป็นลมมาเลย
เจ้าดังก็แก้
ระวัง
พอแล้วพอแล้วพอ
อย่ายกไล่ที่แรกแกลงก้อนที่ยก
ยังพอยัง
ที่ยกให้ผู้โดยสารลงก้อน
ลงได้ไหมทางนี้กันนั้น
ลง
กลางนู้นแล้ว ต้องลงทางนี้ก็ได้นะ โอ้ได้
ผมจอดไปเลย อาจารย์บอกว่าจอดได้กันเดียวเว้ยรู้สี่กัน
อยากได้เลยถ้อยมาเป็นซิปได้ถอยลังขึ้น
ขึ้นมาเลยมากู สักคันกัน
นู่นเลยนะวะ
คันเดียวแล้วขึ้นไปได้คันเดียว
จอดได้ยาวอยู่ที่ข้างหลัง
จอดได้
ถ้าถ่ายขึ้น ถ้าถ่ายขึ้นนะขึ้นได้ ไม่ติดกับวัว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนู้นเอารถไปจอดที่ วัดอาจารย์แล้วเดี๋ยวขึ้นมาทางข้าง ข้างกันมีทางเดิน วันนี้มันไม่มีที่จอดแล้วพูดขึ้นลำบาก
ถอยล่างขึ้น
ทองหลางพยุงขนุน กันเตาและ สีสุข บัดนี้ขอให้ท่านเอาไม้ชัยพฤกษ์ตอกลงไปในหลุมกลาง ตอกลงไปเลย จับคนนึกจับไปต่อให้ใกล้ๆต่อ ต่อให้มีลงไปเลย ตามลำดับหมายไรนั้นหมายไรแรกก่อน ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ตอกลงไป หมายไรน้องทองบาดาล ทองบาดาล สักทอง เลยนั่นมาเลย ทองหลาง
ข้านถือกันมัน
อะไรพยุง
พยุง
พยุง
หน่อยเสียงอะ ไม้กันหนุน
ดังนี้ได้
ไม้กันเกลา
กันเกลา สีสุขลง
สีสุข
เอาสีสุขลงไป มั่งมีสีสุขเจริญเจริญ เทียนสิทธิทานังลาพังโสทีปากยังทุกขังพลังตรีอายุจวันนุจโภคังอุทิสวัสวัสสาอายุจวันยุติวเจริญเอกเจริญลาภเจริญโชคเจริญชัยสิทธิมีชัยร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขเจริญเจริญ ไปเชิญแผ่น เชิญแผ่นศิลาฤกษ์ เดี๋ยว ลองได้แผ่นศิลาฤกษ์นะ เอาใครจะใส่เงินใส่ทองใส่เหรียญบาทเหรียญ50เหรียญ100เป็นร้อยใส่ลงไปเลยขอให้เป็นเศรษฐีทุกภพชาติแม้อยู่ชาตินี้ก็ให้รวยจนเข็ด
ใส่ได้เลย
รวยจน
แบ่งก็ได้ไหมครับ
แบ่งเปื่อยมาได้ไหม แบ่งค่อยใส่ในบาทดีกว่า บาทไอ้ใช้ เอาเสร็จแล้วออกมาหน่อยครับ
ศิลาฤกษ์ เอาใส่ให้เดี๋ยวเขาใส่เงินใส่ทองเหรอให้บริวารใส่เงินใส่ทองให้ประธานใส่เงินใส่ทอง
โอ้เป็นนานเลย
ใส่ เลย ใส่ลงไป ให้เท่าไรรวยพระรวยเพิ่มเติมขึ้นไปเท่านั้นนะใส่เลยเงินทองที่ใส่ก็ใส่ลงไปเลยโยม ของที่เรารักที่สุดให้ใส่ลงไปแล้วเราจะได้มากที่สุดในชาตินี้แหละ ยิ่งให้เท่าไรยิ่งมากก็ได้มากเท่านั้น หมดแล้วนะทุกคนหมดแล้วนะเอาอย่าลังเลใจใส่เลยโยมถอดแล้วใส่เลยถอดแล้วมาใส่เลยอย่าลังเลใจตุลิคาตุเลคังสีข้าสีคังเร็วเร็วไวใบกำลังใจเต็มร้อยใส่ลงไป
อืม
มารจะแย่งของเราไปไม่ได้
โอเค
ใส่หมดแล้วยังใส่หมดเลยอย่าลังเลใจโยมรีบๆเลย
มี นี่ของเพื่อน
ให้เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะ หลวงพ่อฤาษีท่านเคยสั่งไว้เอาแยก เขียนทับลงไป ให้เท่าไหร่ได้เท่านั้น ให้ร้อยรวยเป็นล้านละโยม
อืม
ให้ร้อยรวยเป็นล้านเอาบอกงี้ก็แล้วกันนะ
แต่ว่าไม่ให้ใส่เนื้อไม่ให้ใส่แบงอะ
ไปหยิบลอตเตอรี่ถูก 16 ล้าน20
อืม
ล้านหรือ30 ล้านก็ได้ไม่เป็นไร
แบ่งใส่ได้
แบง
อันนี้เอาแผ่นเลือกมาไว้
ใส่แบงได้เหรอใส่แบงได้เหรอ
แบ่งใส่ได้แบ่ง
เอาใส่แบง
ได้ เหรียญก็ได้เบ้งก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าโบสถ์หลังนี้เกิดพังจะมีพระอรหันต์มาเจอและท่านนั่งฌานท่านรู้ว่าในเนี้ยมีสร้อยมีแหวนมี
โอเค
นาฬิกาเพชรอะไรต่างๆเนี่ยท่านใช้คน ขุดลงไปและท่านจะเห็นสมบัตินี้สมบัตินี้เอาไปใช้สร้างโบสถ์หลังนี้ได้อีก นะ นะ บัดนี้เป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วอาตมาภาพขอนำสีฤกษ์และใช้สีฤกษ์อันนี้ในเวลาประมาณเย็นนาฬิกาบอกนาฬิกาเร็ว
คือนะ
10 โมง
10 นาฬิกา10
10ประมาณ 10 โมง 1 นาทีใช่ไหมขอบารมีรับทราบและอนุโมทนาให้แก่คุณโยมมนตรีคงอะไร
ต้องรอด
คงรอดเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ณบัดนี้แทนอาตมาภาพตกลงไป เชียนโตโพธิยามูเลให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมกลองเลยนะโพธิยามูเลสักริยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยหิชิยสุชิยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพเข้ามาข้างในพระพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุตโตจสีทังรามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตรวานพันตเทพระกิเนโสอัสสะอเตอัตถาสุกิตาวินพุทธศาสเนอโรคาสกาโหหิโหทาสาสเปยจาติภิอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวนุวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทาทุกโรคปิยเวราโสกาสตุติปตาวนิกัญญาปิวินาสันตุอเสสโตสิ้นทุกข์สิ้นโศกสิ้นโรคสิ้นภัย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอุปติอันตรายข้อร้ายเวรกรรมของท่านหายไปด้วยการวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถหลังนี้ สิริเอกสิริลาภสิริโชคสิริชัย มั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวยตลอดไปทุกภพชาติที่ท่านเกิดจนกราบเท้าข้าวสุนผ่านในชาติสุดท้ายนั้นด้วยเถิดขอสิทธิมีชัยจงมาเกิดขึ้นณแผ่นศิลาฤกษ์นี้บัดนี้ด้วยเถิด สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชยุญจังสัพพสิทธิฟันตุเม ดวงศิลาฤกษ์อุโบสถสำนักป่าอนันตาราม หมู่ที่3ตำบลพลูเถื่อนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีฤกษ์ในปัจจุบันนี้ ฤกษ์ 00585032 ลัคนาที่ 79 4 48 และ 16 จงนำมาซึ่งกันเป็นสุรมงคลฤกษ์และฤกษ์อันเป็นมงคลแก่โบสถ์หลังนี้ตราบใดฤกษ์อันนี้ยังปรากฏทวยเทพดาทุกชั้นจงมารักษาโบสถ์หลังนี้ตามวิธีฤกษ์นี้ด้วยฤกษ์นี้เป็นฤกษ์มงคลแล้วอาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุแก่ผู้จัดทำผู้เสียเงินเสียทองมาหรือผู้ที่ออกความคิดในการออกฤกษ์นี้ขอให้มีความสวัสดิมงคลชัยทุกๆประการปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นในชาติปัจจุบันด้วยเถิด สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนเตเตสาตุโกเวรโสกาสตุจุปทวันกายาปินาสันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนังลาพังโสทิปยังขังพลังตรีอายุจวันจุโภคังวุธิสวาวาสาจายุวสิทธิวันตุเตวัตุสัพพังคลขันตุสัพพเทวตาสัพพทานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตมั่งมีสีสุข กล่าวชโย
ชัยโย
ร่มเย็นเป็นสุข
ชัยโย
หมดทุกข์ทั้งปวง
ชัยโย
รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ชัยโย
ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น
ชัยโย
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ชัยโย
นะสำเร็จ
ชัยโย
โอส